สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ ขอเก็บภาพนะคะ ว่านสองชนิดเอาไว้ก็คือว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงกับว่านไม้แหย่แย้หรือไม้เทวบุตรนะคะ ทั้งหมดทุกกระถางนี้ แม่ใหญ่แอ๊กเตรียมพร้อม จะส่งไปต่างจังหวัดแล้วนะคะ จึงจะขอเก็บภาพเอาไว้นะ เป็นว่านเป็นไม้มงคลที่เราปลูกไว้นะคะ เป็นไม้มงคลที่หายากนะคะ ไม้แย่ๆด้วย มีหลายกระถางพอสมควรนะคะ เตรียมส่งเดินทางหลังสงกรานต์นะคะ เป็นไม้ที่เราสะสมเอาไว้ในสวนนะคะ นี่ ว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ นี่เป็น ว่านที่ออกมาจากกอเดียวกันทั้งหมดนะคะ ได้แยกเอาไว้นะคะ ได้แยกปลูกเป็นกระถางกระถางนี่ กระถางนี้มีอยู่ใบหนึ่งเหลือง อันนี้ ใบนี้ค่อนข้างจะสวยนะคะ ใบเหลืองๆนี่เนื่องจากว่าถูกปลายไม้แม่ใหญ่แอ๊กเสียบตรงกลางนะ โดนหลุดมือลงไป ก็เลยทำให้ใบเหลืองนะคะ ก็ได้แจ้งผู้ที่จะรับไปแล้วนะคะ ท่านที่รับก็เข้าใจนะคะ นี่ อันนี้ติดแล้วใบใหม่มานะคะ นี่ใบแรกนะคะ ใบแรกที่มาจากกอ นี่สวยมากเลยนะคะ อันนี้ตัวเร็วเนื่องจากหัวเขาใหญ่นะคะ อีกไม่นานก็จะแตกกอ แต่ว่านชนิดนี้ค่อนข้างจะหวงหน่อมากเลยนะคะ ไม่ค่อยจะมีหน่อมาให้ นานทีแม่ใหญ่ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะคะ กระถางนี้ก็ สวยนะคะ ใบสวยมากถูกใจ นี่ได้มาสามใบ อันนี้หัวเล็ก เป็นว่านที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ปลูกไว้ เรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์ <laughs> พูดผิดพูดถูก เสริมทรัพย์เสริมบารมีนะคะ เป็นไม้มงคลปลูกไว้จะลงใจนะคะเนี่ย ไม้แย่ๆนะคะ ก็มีหลายกระถางพอสมควรนะ เดี๋ยวให้ดูกระถาง อืม ใบแห้งหน่อยใบปลาย ใส่กระถางเอาไว้กระถางเล็กๆ น้อยๆ ออโต้แอตแตะเดี๋ยวเอามาอีกกระถางหนึ่งนี่นะคะ มีเยอะอยู่นะคะ เห็นใบแรกเนี่ยนึกว่าใบว่าน มองไปแวบแรกมันใบใหญ่เกินนะคะ กำลังจะมีหน่อมาด้วย นี่หน่อ อ่า เดี๋ยวบัง บังใบอื่น เดี๋ยวให้ดูชัดๆ มีหน่อกำลังมาสวยเลยนะคะ กระถางนี้ ปลูกอีกจักหน่อยนี่ ถ้า ถ้าเอาไปปลูกเลี้ยงอีกจักหน่อยจะ เดี๋ยวจะมีหน่อกระโดงขึ้นมานะคะ ถางก็ต่อแอแตะ มีกระถางหลายรูปแบบนะ แม่ใหญ่แอ๊กใช้กระถางที่พอมีในบ้านสวน เอามาปลูกรวมกันไว้ ปลูกไว้ประดับบ้านสวยดีนะคะ ดูแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ สบายตาสบายใจดีนี่ แม่ใหญ่จะห่อแบบนี้นะคะ ใช้กระดาษวางบนทดลอง วางกระดาษไว้บนหน้ากระถาง เดี๋ยวหลังสงกรานต์ก็จะได้แพ็คส่งไปต่างจังหวัดนะคะ เอาไปให้ญาติพี่น้องหลายท่านนะคะ เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ที่ติดต่อขอมา แม่ใหญ่ก็เลยเก็บภาพเอาไว้นะคะ ไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่ง ได้ปลูกไม้มง ปลูกไม้มงคลนะคะ แล้วก็ได้แบ่งญาติพี่น้องแบ่ง เอฟ ซี หลายท่านนะคะ เก็บเอาไว้ชม วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ นี่อีกต้นหนึ่งว่าจะลาจากไป อันนี้แม่ใหญ่เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ ไว้ทำพันธุ์กระถางนี้ อันนี้ก็ออกมาจากกอเดียวกันนะคะ อันนี้แยกเอาไว้ เพราะว่าเอามาวางไว้ข้างบนนี้รากเขาออกแล้วนะคะ รากเขาออกลงไปข้างล่างทะลุแม่แหย่ก็เลยจะเอาเก็บไว้ตรงนี้เลยนะ จะไม่ย้ายไปไหน จับดูมันเคลื่อนย้ายกระถางไม่ได้นะไม้แย่ๆนะ เวลาปลูกปลูกที่วางไว้ที่สูงๆหน่อยนะเนี่ย แม่แย่ก็วางไว้ที่สูงๆนะ ปลูกรวมกันเห็นไหมกิ่งกระโดงขึ้นมา อีกสักหน่อยเป็นพุ่มเป็นกอละไม้แย่ๆ อันนี้จริงจู้ชายมันอยู่ด้วยกัน มันมากับลมนะ มากับดิน ก็เลยเกิดแม่แย่ก็เลยเอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ถอนออกนะคะ นี่ปลูกที่สูงๆหน่อยนะคะ วางที่สูงๆหน่อย ใครชอบก็ลองหามาปลูกได้นะคะ อ่ะ ไปจริงๆละขอบคุณค่ะ สวัสดี